สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper เช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับ part นี้เนาะก็จะเป็น part ที่ แปด แล้วนะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่สิ part ที่ เก้า แล้วใช่ไหมเออ เพราะว่า part ที่ แปด เนี่ย เราไปสู้กับอ่าบอสนกมาใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่ เก้า แล้วนะครับ โอ้โห เราก็เลยก็มาถึง part ที่ เก้า แล้วนะ เออ ลิ้นพันด้วยเมื่อกี้ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยอีกหนึ่ง biome กันนะทุกคน นั่นก็คือเป็น biome ทะเลใต้น้ำนั่นเองนะ ผมก็ได้ทำการขุดนะครับผมทางไปแล้วนะนี่เลย จะอยู่ทางซ้ายมือของแผนที่เรานะ นี่ยาวเลยนะครับ จนถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่คือทะเลใต้น้ำเนาะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรถไฟไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำรางไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้นะครับของที่เราจะต้องเอาไปเนี่ย ก็มีไม่กี่อย่างนะ ก็จะมีพวกอาอาวุธใช่ไหมแล้วก็ที่ขุด แล้วก็มีชุดที่เราจะต้องเตรียมไปของผมเนี่ย ก็จะเป็นชุดที่เลือดเยอะที่สุดเนาะ ก็จะเป็นพวก ชุดของไอวี่อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็มีประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีข้าว มีโต๊ะซ่อม มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเนี่ยแต่เรามาอัปเดตบ้านกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม มาแต่เรามาดูกันนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่บ้านเราบ้างนะทุกคน โอเค อย่างแรกเลยเนี่ย ตรงนี้คือทางเข้าของผมนะ นี่เลย ตรงนี้ก็มีไฟนะครับ โอ้โห ไฟเพียบเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเดินกลับบ้านใช่ไหม เดินกลับบ้านมาอะไรอย่างงี้ ไฟก็จะกระพริบ นี่ ยินดีต้อนรับอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ แต่ว่ามันไม่ใช่ไฟวนนะครับ มันจะเป็นแบบเหยียบปุ๊บ แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างงี้เนาะ ก็สวยเป็นอีกแบบนึงนะ พอถึงบ้านตรงนี้แล้วเนี่ย ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น อ่า เหมือนเดิมเนาะ บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมี เอ็น พี ซี กิจกรรมเข้ามาแล้วนะ นี่เลยอยู่ด้านซ้ายมือเนาะ วิธีการที่เราจะเอา เอ็น พี ซี กิจกรรมเข้ามาก็ต้องมีปฏิทินนะครับผม ปฏิทินตรงนี้ก็ craft ได้จากโต๊ะเฟอร์นิเจอร์เนาะ โต๊ะช่างไม้นะครับ โอเค แล้วก็มาทางขวามือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องเวิร์กช็อปของเราเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ทำทางขึ้นไปด้วยนะครับ นี่เลยทำทางขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องปรุงยานะครับผม แล้วก็เป็นห้องครัวด้วยนะ ตอนนี้ก็มีผักอยู่ เยอะพอสมควรนะครับผม นี่เลย นี่มีผัก อันนี้คืออาหารที่ทำเสร็จแล้วนะ ก็คืออาหารพวกเนี้ย พวกรับพริกไทยอิ่มใจ หรืออะไรพวกนี้ที่เป็นอาหารพวก เอ่อ normal เนี่ย ไอ้พวกชื่อธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็เราจะไปขายนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก เอ่อ ไอเทม rare พวกพุดดิ้งหายากหรืออะไรเงี้ยที่มันต่อท้ายด้วยหายากเนี่ย เราก็จะเก็บไว้กินก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันเหลือเยอะเนี่ย เราก็สามารถขายเป็นเงินได้นั่นเองนะ โอเค ข้างบนก็เป็นฟาร์มเนาะ ตามปกตินะครับผม แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ซ้ายมือของเราก็จะเป็นฟาร์ม มินิฟาร์มของเราเนาะ ส่วนขวามือตรงนี้คือเป็นเป็นจะพูดยังไงดีทุกคนตรงนี้ มันเป็นโรงไฟของผมนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะตรงนี้เนาะ ก็เป็นการทดลองระบบไฟบนลูปนะครับผม โอเค แล้วก็มีที่ขุดนะครับผม นี่ ที่ขุดแร่ยักษ์ของผมเนาะ ตอนนี้ก็ขุดเยอะเลยนะครับผม ตรงไหนที่ผมขุดแร่ยักษ์เนี่ยผมจะปักธงเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่ากันลืมนั่นเองนะ ก็มีหลายจุดอยู่พอสมควรนะครับผม แล้วก็มีหลายจุดที่หมดไปแล้วด้วยเนาะ เช่นอาร์ซิออนเนี่ยตรงนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับผม ที่เราขุดกันเนาะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แร่ของเราเนี่ยก็พอมีพอใช้แล้วล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่ทะเลใต้น้ำกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็จะนั่ง รถรางไปนะทุกคนนี่เลย ชึบ แล้วก็ let's go แบบนี้เลยนะครับ โอเคทุกคนถึงแล้วครับผม แหม่กว่าจะมาถึงนะ นี่เลยทุกคน อันนี้คือไบโอมใหม่นะครับผม นั่นก็คือทะเลใต้น้ำนั่นเองเนาะ พอเราเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน โอ้โห น้ำของทะเลเนี่ยก็จะเป็นสีที่มันค่อนข้างสว่างนิดนึงนะครับ นี่เลย โอ้ อันนี้เราได้ไม้ปะการังมาด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าไบโอมของทะเลใต้น้ำเนี่ย ปกติเราจะมีแค่ไม้ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่าไม้ของไบโอมทะเลใต้น้ำเนี่ยก็จะเป็นไม้ปะการังนะครับ อันนี้เราก็เอาไปคราฟเรือได้นะครับ อะไรประมาณนี้เลยเนาะ นี่แล้วก็ตีเก็บมาเลยนะทุกคน ของดีของดี พวกนี้คือของดีนะ เก็บมา ถ้าเกิดเราตีไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะได้เป็นเมล็ดด้วยนะครับผม เมล็ดไม้ปะการังเนาะ นี่ขึ้นแล้วนะครับ ทะเลใต้น้ำ <laughs> นี่เลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ของไบโอมทะเลใต้น้ำนะครับผม ก็จะมีอ่าฉับพรสแล้วก็มะละไก่นะครับ นี่ นี่เลยเป็น อันนี้คือมะละไก่นะครับ แล้วก็มีฉับปะรดด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดทุกคนเจอเนี่ยก็ให้เก็บมาให้เกลี้ยงเลยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องการเอ่อเมล็ดของมันอย่างมากเลยนะครับ นี่เก็บมาก่อนเลยนะ ชืบแบบนี้เลย เฮ้ย โอ้โห นี่คือ monster ใหม่นะครับผม อื้อหือ นี่ต้องค่อยๆตีนะ ไอ้พวกนี้มันคือหนอนนะครับผม โอ้โห โอ้โห มาดี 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 ต้องระวังกันดีๆนะครับผม อือ เย่ โอเค ได้ของมาด้วย เปลือกหอยทะเลนะครับผม เป็นของใหม่นะ นี่ไม้พวกนี้ก็เก็บไปให้หมดเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินริมๆขอบก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วเชียว ไอ้หนวดพวกนี้นี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันตีแรงมากๆเลยนะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตีมันเนี่ย มันจะตีกลับหาเราทันทีนะ เราก็ต้องระวังด้วยนะครับในการเดินนะ เอาละครับทุกคน และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมเนี่ยแนะนำให้พกมาด้วยนะทุกคน นั่นก็คือนี่เลยครับ เป็นสะพานนั่นเองนะครับผม จะเป็นสะพานไม้หรือสะพานหินก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่ทรัพยากรของแต่ละคนเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาลุยของไบโอมทะเลใต้น้ำเนี่ย อันนี้ผมก็แนะนำนะว่าให้เราเนี่ยครับสะพานมาด้วย เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของไบโอมทะเลใต้น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอ่อวางพื้นอย่างนี้ก็ดีนะ เนี่ย วางยาวๆไปเลยนะฮะ เพื่อในการสำรวจที่มันไกลมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พกมาเนี่ย แล้วเราเจอน้ำใช่ไหม เราก็จะเดินวนจนกว่าจะหาพื้นที่ที่เราจะไปต่อได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสะพานเนี่ย คือเราสามารถวางสะพานแล้วก็ไปไหนก็ได้ได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะเดินไปตรงๆเลยเนาะ แล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเจอเกาะข้างหน้าก็จะแหวกเข้าไปสักหน่อยนะ เฮ้ยทุกคนข้างล่างเหมือนจะมีอะไรนะครับ เป็นแสงๆ โอ้โห แป๊บนึงนะ เฮ้ยหลบนี่เห็นไหม เทคนิคก็คือเวลาเรายิงเราก็ต้องหลบด้วยนะ เอ้ย อันนี้สลามใหม่นะทุกคน เป็นสลามตัวสีฟ้านะครับ เฮ้ย ระวัง โห เกือบไปแล้ว มันมีตัวอยู่ตรงงูนะ เรามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปใกล้ๆเนาะ โอเค เดี๋ยวจัดการสลามตรงนี้ก่อน เฮ้ย เกือบโดน <laughs> เราต้องระวังด้วยนะครับผม ไอ้หนวดเนี่ยมันจะปาหินมาเนาะ นี่จัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ โห ตรงนี้มี ดงสลามเพียบเลยนะครับ เราต้องจัดการก่อนนะ อือ ค่อยๆตีไปครับ คือถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ย ก็เป็นอาวุธระยะไกลก่อนนะครับ ที่จะมาไบโอมทะเลใต้น้ำเนาะ เพราะว่า เอ่อ ระยะไกลเนี่ยมัน save จากเรามากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ ตีระยะประชิดเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่เราจะโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ เอ่อ monster เนี่ยค่อนข้างที่จะมี damage รุนแรงพอสมควรเลยเนาะ นี่เราก็ต้องค่อยๆตีนะ เชิญค่อยๆเก็บไปครับ ไม่ต้องรีบเนาะ เอื้อ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ทีเดียวเนี่ยนะ โอ้โห โห ทุกคน ผมโดนตีทีเดียวตายเลย โห เป็นไงทุกคนแรงไหม โคตรแรง บอกเลยนะครับผม คือให้แนะนำจริงๆก็คือระยะไกลนะครับ แล้วอยู่ แล้วอยู่ไกลๆกับมันด้วยนะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้นิดนึงนี่คือแบบ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่เดิมแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง ศพเรายังอยู่นี่อยู่เลยนะ ต้องค่อยๆตีนะครับ โอ้โอ้โอ้ยลื่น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  คือสลาม อ่า สีฟ้าเนี่ย ในไบโอมของทะเลใต้น้ำอะเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปโดนเนี่ย ตัวเราจะลื่นนั่นเองนะครับผม นี่ตีไปก่อนนะ จืดจืด หืม ระวังให้ดี นี่เห็นไหม มันจะลื่นมากเลยนะครับ ปื๊ด แบบนี้เลยนะ เนี่ย <laughs> เนี่ยมันจะลื่นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการขุดนะครับผม สลามบกออกไปให้หมดเลยเนาะ นี่พวกนี้นะครับ นี่เมือกสลามพวกเนี้ย ขุดไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือการมันเกิดขึ้นใหม่นะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเราจะอาจจะเอาไปทำฟาร์มที่บ้านด้วยนะ เป็นฟาร์มสลามฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เราก็เก็บไปก่อนเลยนะ เก็บไปให้หมดเลย โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาขุดกันนะครับผมกำแพงเนาะผมจะใช้เป็นที่เจาะขวานโบราณนะครับผมแล้วก็อัปเกรดมาด้วยนะ ทุบเนี่ยประมาณสามทีนะครับผมในการพังเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็นกำแพงหินปูนนะครับผมกำแพงอันนี้ก็เอาไปคราฟของอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะทุกคนก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับผมเราสามารถคราฟของได้นะกำแพงอันเนี้ย ไปทุบไปครับ โหสลามเพียบเลยนะครับตรงนี้ อุ้ยโอ้โห damage อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะเท่าที่ดูเมื่อกี้นะครับ แรงอยู่นะ โอ้โหก็อาจจะไม่ใช่ทีเดียวตายนะแต่ อ่าไอ้ที่ผมตายเนี่ยอาจจะโดนอะไรแบบหลายอย่างนะครับผม ตีไปครับ โอเค โอ้โหระวังระวังระวัง เจ้าหนอนพวกนี้นี่เอ้ยไม่ใช่เจ้าหนวดเนี่ยหนอนอีก <laughs> เจ้าหนวดพวกนี้ก็คืออ่ามันจะให้อาวุธเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะ drop ได้นะโอเคตรงนั้นมีสับปะรดอยู่นะครับ เฮ้ยได้แร่ octarine แล้วนะครับผม คืออย่างนี้ครับทุกคนก็คือ biome ทะเลใต้น้ำเนี่ยแร่ประจำ biome ก็คือแร่ octarine นั่นเองนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะผมนี่แร่ octarine เนาะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำการเผาอีกนะครับผมให้มันเป็นแท่งเนาะแล้วเราก็เอาไปใช้เป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บของไปก่อนนะครับผมแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรละมั้งเกาะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะ อันนี้เราแค่แวะมาเฉยๆนะครับโอ้ยข้างหน้ามีหนวดอีกแล้วทุกคน ไอ้หนวดพวกนี้ ชึบ ทุกคนอย่าโลภนะเวลาตีอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราโลภปุ๊บเราโดน damage ทันทีเลยนะครับ โอเคโอ้โห เฮ้ย อันนี้คืออ่าแร่ยักษ์ของ octarine นะครับเฮ้ยอยู่ๆก็เจออะเจอเลย ของโคตรดีลืมเอาที่ขุดมาด้วยเป็นไงแจ่มเลย <laughs> โอเคอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับอ่าถ้าเกิดว่าเป็น biome ของหินเนี่ยก็จะเป็นพวกไหใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น biome ของทะเลใต้น้ำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นเมือกๆแบบนี้นะครับเราสามารถตีได้นะแล้วก็มันจะมีของข้างในนะครับเช่นเอ่อของมีค่าเมล็ดอ่าผักหรือผลไม้อะไรพวกนี้เนาะ ประมาณนั้นครับผม ตรงนี้ก็มีแร่แล้วนะนี่แร่อยู่ข้างในนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแร่ยักษ์นี่คือโอ้โหจบเลยนะช่วงแรกๆนะ เนี่ยอันนี้ดีใจมากเลยอะเจอโห ดีมากเลยนะครับ คือในการสำรวจไบโอมของทะเลใต้น้ำเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำเส้นทางหลักสักหนึ่งเส้นเนาะอย่างของผมเนี่ยคือมันเป็นเส้นตรงตั้งแต่แรกเห็นไหมครับเนี่ยตั้งแต่บ้านเราเลยเนาะเป็นเส้นตรงมาอย่างนี้เลยนะครับก็แนะนำให้เป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยไปก่อนนะเพราะว่าเราเนี่ยจะสะดวกกับการเดินทางมากๆถ้าเกิดว่าเราวางเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นรางรถไฟอะไรเงี้ยวางเอาไว้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นทางตรงแล้วเราก็จะเดินทางได้ง่ายนะแล้วเราค่อยแบบแตกแขนงออกไปซ้ายหรือขวาอะไรก็ว่ากันไป นะครับผมอันนี้ผมก็เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ผมเจอวิหารว่ะ เอาแล้วไง เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้โห เกือบ อันนี้คือวิหารนะครับทุกคน อันนี้คือ อันนี้คือมนุษย์ถ้ำนะ อันนี้ชื่อว่ามนุษย์ถ้ำนักปราชญ์นะครับผม นี่เลย เป็น อ่า monster ประจำวิหารตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ เอ่อ คือในไบโอมทะเลใต้น้ำเนี่ย มันจะมีวิหารด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์ โอ้ หุ่นยนต์ อื้อหือ ตัวใหญ่มากทุกคน หุ่นยนต์เนี่ย ก็จะโจมตีเป็นสามทิศทางนะครับ เป็นสามเส้นแบบนี้เนาะ ทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะ มันโหดมากเลยนะครับ โดนทีนี่ก็แทบร้องเหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ของในนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ที่ขุดเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากพอเนี่ย เราสามารถยกเขาที่นี่ได้เลยทุกคน <laughs> จริง เราสามารถยกเขาได้เลยนะครับ โอ้ โอ้โห หุ่นยนต์เยอะมาก พวกนี้เหมือนเป็นกับหุ่นยนต์พิทักษ์วิหารอะไรแบบนี้นะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ แต่เราปักไฟไว้ก่อนนะ เอ้า คบเพลิงไม่มีอีก จบเลยงานนี้ ไม่เป็นไร แต่เราเดินสำรวจกันแบบนี้แล้วกันนะครับผม น่าจะได้อยู่นะ ตรงนี้ก็จะมีพวกพื้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บได้หมดเลยนะ แต่ว่า ในตอนนี้ผมยังไม่เก็บนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองช่องนะ ให้เราเก็บของที่มันสำคัญสำคัญก่อนนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เอาสะพานกันมาด้วยจริงๆนะ เพราะว่าพื้นที่ว่างๆแบบนี้เราไม่สามารถไปได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามีสะพานเราก็ปูแล้วก็เดินไปได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เนาะ เราก็เดินสำรวจเลยนะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะผม ดูสีข้างใน โอ้ อย่างนี้มีหีบด้วยนะครับ เปิดดู โอ้โห อันนี้ดีมากเลยนะครับ ไอ ดี การ์ดมนุษย์ถ้ำเนี่ย อันนี้สำหรับใครเล่นสายหลบหลีกเนี่ย ควรมีนะ อันนี้นะครับ เป็นที่ใส่มือรองของเรานั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เราก็ทุบหีบมาได้เลยนะ แบบนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย การที่เราจะไปลุยวิหารเนี่ย เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่เราจะลุยวิหารเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ อ่า หลายเรื่องนะครับผม <laughs> แล้วก็ค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะครับผม ตรงนี้วิหารเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาลุยกันนะครับผม โอ้โห หนอน โอ้โห เยอะจังวะเนี่ย มา พร้อมสู้ ยิงก่อนเลย อื้อ มาดี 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 ไม่โดนหรอก อืม โอเค ข้างบนอีกหนึ่งตัว ชืบ เฮ้ย ไม่ตายเฉย โอเค เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน เหมือนจะมี โอ้โห เอ้ย โอ้โห สลาม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตี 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 เออ เรียบร้อย อื้อหือ โคตรไกล <laughs> เฮ้ย ถึงสักที โอเคทุกคน มาแล้ว อื้อหือ เดินอย่างไกลนะผม นี่เลย ตัวนี้เลยเนี่ย อื้อหื มาแอบอะไรตรงนี้เนี่ยฮือ ออกมานี่แน่เรียบร้อย เฮ้ยกว่าจะตาย โอเค โอ้เดินไกลมากเลยทุกคนแต่ว่ามันก็ยังดีนะครับที่เป็นทางตรงเนาะดีกว่าทางที่มันคดเคี้ยวนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำทางคดเคี้ยวเนี่ยทุกคนเราจะยิ่งเดินเหนื่อยมากกว่าเดิมนะเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำทางตรงอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือเดินตรงอย่างเดียวเลยเนาะโอเคตรงนี้ผมต้องเคลียร์พวกอ่าพื้นสลามก่อนนะครับนี่เลย เพื่อความยั่งยืนนะ เฮ้ยหลบ เกือบไปแล้วเชียวไอ้พวกนี้ นี่ปูทุกคนนี่คือปูนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกอ่าอีกหนึ่ง monster นะใน อ่า biome นี้นะครับผม มันเป็นศัตรูประจำ biome ของเรานั่นเองนะ ตรงนี้ทุกคนก็ต้องระวังเลยนะถ้าเกิดว่าเราโดนฟองสบู่ของมันเนี่ยเราก็จะตัวลื่นนะครับผมแล้วก็ฟองสบู่ของมันโคตรแรงเลยนะทุกคน <laughs> ยังไงทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะเฮ้ยหลบ เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน อ่ะทุกคนผมคิดว่า ผมคงอ่าสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับในจุดที่ผมวางสะพานเป็นอ่าเส้นทางหลักนะน่าจะยาวพอสมควรละ โอ้ทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ผมเจอวิหารอีกหนึ่งแห่งแล้วนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอ่าดูกันสักนิดนึงนะโอ้โหเกือบโดน มาดิ อุ้ย อือ ระวังก้อนพลังมันด้วยนะครับ เฮ้ยหลบ <laughs> หลบได้ หลบไม่ยากนะครับต้องกะจังหวะดีๆนิดนึงเนาะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยตรงนี้นะครับอันนี้คือมอสนะครับนี่เลยเป็นมอสเมืองนะเจ้ามอสเมืองเมื่อกี้นะครับตรงนี้เนาะก็จะเป็นที่ spawn ของพวกมนุษย์ถ้ำนักปราชญ์แล้วก็เจ้าหุ่นยนต์พิทักษ์อารามอะไรพวกนี้นะทุกคน ยังไงทุกคนก็เก็บมาด้วยก็ดีนะเพราะว่าไม่ให้มันเกิดนะครับแล้วก็เราสามารถทำฟาร์มได้ด้วยนะ ตัวเริ่มเลย เอ้ยโอ้โหเกือบโดน อย่าประมาทเด็ดขาดนะไอ้พวกนี้ <laughs> ประมาทปุ๊บเราตายทันทีนะเพราะว่าผมประมาทบ่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนาะ ก็ตายยับยับเลยครับผม ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะข้างในก็เป็นแบบอารมณ์อารามอะไรอย่างงี้นะครับทุกอารามเนี่ยมันจะมีหีบของมันอยู่นะหีบพวกนี้นะครับเราก็สามารถได้อุปกรณ์พิเศษหรือได้พวกอาวุธอะไรต่างๆนะครับผม ตรงนี้เนี่ยทุกคน ที่มันถือกระทากันอยู่ใช่ไหมพวก monster เนี่ยไอ้พวกนักปราชญ์อะไรพวกเนี้ยโอ้โห โอ้โหมอนเยอะมากมอนเยอะมาก เฮ้ยชึบโอ้โหหลบเฮ้ยชึบ เฮ้ยนี่ไงกำลังบอกกำลังจะพูดเลยว่าได้คาถา แป๊บนึงนะเอ้ยเอาอะไรออกดีหุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์มา หุ่นยนต์มาแล้วเฮ้ยทางตันอึ๊บหลบชึบชึบชึบ ไปเร็วไปก่อน โอเค เอาคาถามาใช้ เอือโอ้โห เกือบนอนแมวแป๊บนึงอย่าพึ่ง อยู่ไหนกัน อื้อหือ โอ้โห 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 เยอะจัด โอ้ย ตีทีหกร้อย โคตรสวย มาดี มาดี นี่แน่ นี่แน่ ตายไปหนึ่งครับผม อื้อหือ เดือดมากอะ บอกเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันนะครับผม ตอนนี้ก็เจอ อ่า เขาเรียกอะไร วิหาร สองจุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันใน part หน้าแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าผมคงต้องหาแร่ออกเทอรีนเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะครับผม แล้วก็เอาไปหลอมเนาะ ประมาณนั้นก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญาตฟาร์มนะครับ แร่ออกเทอรีนก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจออะไรแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูนะ โอเค ถ้างั้นก็ตัดไปก่อนเลยครับผม เอาละครับทุกคน ระหว่างที่ผมขุดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หีบล็อกกุญแจของออกเทอรีนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะ นี่เลยเอาหลุมศพออก โอเค แล้วทีนี้ผมต้องทำการเคลียร์ของนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไปเจอไอ้นี่มาทุกคน หีบนะครับ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยล่างขวานะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาหีบตรงนั้นกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องเคลียร์ของก่อนนะ อะไรที่เรายังไม่ใช้หรืออะไรเงี้ย เราต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะ เนี่ย พวกนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ลุยกันเลย มา อุ้ย โอ้โห แรงโคตร ไอ้ปู ปูไทย มา ขอดูหีบหน่อย ตัวนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับ จัดการให้หมดก่อนนะ อือโอเค เรียบร้อย มา แต่เรามาเปิดหีบกันนะครับผม ชึบ นี่เลย โห ได้กางเกงเซิร์ฟสีแดงด้วยนะครับผม กางเกงตรงนี้นะครับผม มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือจุดเด่นของกางเกงตัวนี้นะครับผม คือในไบโอมนี้นะครับ มันจะมีชุดว่ายน้ำต่างๆเนี่ย มาให้เราสะสมกันด้วยนะครับผม แล้วก็มีหีบอันนี้ด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่าหีบเปลือกหอยนะครับ นี่เราก็เก็บมาเลยนะ ชืบแบบนี้เลยนะครับ เราก็ได้หีบอีกประเภทหนึ่งแล้วนะ เอามาสะสมที่บ้านเรานั่นเองนะ ก็ถ้าเกิดใครเจอหีบแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสสุ่มที่เราจะได้ชุดใหม่ๆมาด้วยนะ ที่เราได้คาถาไอ้นี่มาโคตรดีเลยอะ ตีสองทีนี่คือบอลตายเลยนะครับ นี่แน่ นี่แน่ ตีสามทีนะ สำหรับเจ้าปูนะ แต่เราลองดูสลามสิ ตีกี่ที สองที โอ้โห แรงมาก แต่ว่าความถี่เนี่ยจะไม่ได้ถี่มากนะครับผม มันก็จะแบบ เอ้ย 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 โอ้โห ติด ติดเมือกสลาม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมโดนเจ้าหนวดตีตายเมื่อกี้นะผม ผมก็ <laughs> กลับบ้านนะครับ แล้วก็เอาที่ขุดนะครับ เป็นชุดขุดแร่ยักษ์เนาะ เอาได้เอามานะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาขุดแร่ตรงนี้กันนะครับ มา เดี๋ยวเราวางกันเลยนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราวางอ่ะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็เป็นอันจบพิธีนะทุกคน แต่ว่าผมอยากได้ไฟนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมืดมากเลยนะ เราก็ติดตั้งไฟไว้นะครับ อย่าลืมใส่สายไฟไว้ด้วยนะ นี่เลย เสร็จ โอเค ทำทางเดินสักนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วางเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้เลย ชึบ นี่เป็นไงทุกคน อัจฉริยะมาเครื่องอัจฉริยะ นี่เลยก็เต็มระบบนะครับ แบบนี้เนาะ นี่ เราก็ไปหลอมในนั้นได้เลยนะครับ โอเคทุกคน ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปกู้ศพแล้วก็กลับบ้านนะครับ เอาแร่ที่ผมขุดได้เนี่ยไปหลอมที่บ้านเราอีกทีเนาะ เดี๋ยวแร่ตรงนี้ก็ให้เขาขุดแล้วก็หลอมกันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปทีตอนที่ผมอยู่บ้านเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ตัดไปเลย หลังจากเราได้แร่ออกเทรีนมาแล้วนะทุกคน ก็มาที่โต๊ะทำงานได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาที่นี่เลยทุกคน เป็นโต๊ะทำงานออกเทรีนนะครับผม ตรงนี้นะครับใช้แผ่นไม้ปะการัง ห้าสิบ แท่งสกาเลต แล้วก็แท่งออกเทรีนนะครับผม ให้เรา craft มาหนึ่งชิ้นนะผม ตรงนี้นะทุกคน เราต้องไปทำแผ่นไม้ปะการังด้วยนั่นเองเนาะ ก็คือเอาไม้ปะการังเนี่ยใส่ในเครื่องเลื่อยนะครับ ตัวเลื่อยประมาณนั้นนะทุกคน เราก็จะได้แผ่นไม้ปะการังมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาหนึ่งอันแบบนี้นะผม แล้วก็วางได้เลยนะ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ถือแบบนี้นะ แล้วก็เข้าไปดูนะครับ โอ้โห ของแบบเยอะมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะทำงานออกทรีนะครับผม มาแต่เรามาดูกันนะครับผม หมวดหมู่แรกเนี่ยเป็นเครื่องมือเนาะ ตรงนี้ก็จะมีขวานเจาะออกทรีนใหม่นะครับ มีพวกออกทรีน ดาบออกทรีนนะครับ แล้วก็กระเป๋าออกทรีนเนี่ยนะ อันนี้เอ่อดีมากๆเลยนะ อันนี้ craft มาหนึ่งอันนะครับ นี่เลย craft มาเลยนะ แล้วก็มีคันเบ็ดออกทรีนด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นหมวดหมู่ของการประดิษฐ์เนาะ มีทั่งออกทรีน มีโต๊ะทำงานอัญมณีเชี่ยวชาญนะครับ มีประตูมิตินะผม ประตูมิติอันนี้ก็คือเราสามารถวางไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ วางไว้สองจุดเนาะ สมมติว่าผมวางไว้ที่บ้านหนึ่งจุด แล้วก็วางไว้ที่ที่เราต้องการเนี่ยอีกที่หนึ่งหนึ่งจุดที่แบบไกลๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าประตูมิติเนี่ยมันพร้อมใช้งานเนี่ย เราสามารถวาร์ปไปที่อีกประตูหนึ่งได้ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมากๆและสะดวกมากๆเลยนะ ประตูมิติเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะทุกคน แล้วต่อมาก็เป็นเตาหลอมเพลิงพิโรธนะทุกคน คือเตาหลอมอันนี้นะครับ เอาไว้หลอมแร่นะครับ กาเล็กไซนั่นเองนะ และตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะทำงานกาเล็กไซนั่นเองนะผม ก็เป็นโต๊ะทำงานขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ ให้เราใช้กันในตอนนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นบทของฐานทัพนะครับ ก็จะมีกำแพงปะการังนะครับ กระเบื้องปะการัง สะพานปะการัง รั้วปะการัง ประตูรั้วปะการัง แล้วก็พื้นส่องสว่างนะครับ ของพวกนี้นะครับผม ก็จะใช้พวกแผ่นไม้ปะการังนะครับ เอ่อ แล้วก็พวกกำแพงหินปูน แร่ออกทรีนอะไรพวกนี้นะผม ในการคราฟนั่นเองเนาะ ก็เป็นการ เอ่อ ตกแต่งแบบว่าสไตล์แบบปะการังอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ ของทั้งหมดเนาะที่เราปลดล็อกกันมาได้โดยการใช้ อ่า แร่ออกทรีนนั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะ craft เป็นทั่งออกทรีนมาให้ทุกคนดูนะว่าชุดออกทรีนเนี่ยมันหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับผม มาผมก็เอาทั่งออกทรีนมาไว้ตรงนี้นะครับ ชื่อแบบนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับผมนี่เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อ่า เซตออกทรีนข้างบนนะครับ มีส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนกางเกงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใส่ครบเซตเนี่ย ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อทุกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่เสียไปนะทุกคน ก็คือยิ่งเราเสียเลือดเยอะเนี่ย ความเร็วในการโจมตีของเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ เอ่อ จะบอกว่าดีก็ ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเซตนี้ก็ต้องระวังเลือดลดแบบจนหมดด้วยนะทุกคน ต่อมาก็เป็นของข้างล่างนะครับ ก็จะมีขวานออกทรีนนะครับ แล้วก็มีธนูออกทรีน และสุดท้ายเป็นโล่ออกทรีนนั่นเองนะผม ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากางโล่ให้ตัวเองเนี่ย จะลด damage ที่ได้รับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะผม โอเคทุกคนก็เรียบร้อยนะสำหรับทั่งออกทรีนนะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะ craft ของทั้งหมดเนี่ยภายในคลิปหน้านะ แล้วเราก็จะไปลุยวิหารทะเลใต้น้ำกันด้วยทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ต้องฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ